ถ้ามีการกระทำอย่างนั้นนั่นแหละคือตัวตนของเราไปกระทำมันขึ้นมาตัวตนเราไม่เที่ยงตั้งแต่แรกแล้วไปทำไปเกิดแล้วไปทำมันแล้วไปสร้างซ้อนขึ้นมาเพื่อจะเข้าใจความไม่เที่ยงทั้งตัวที่ไปกระทำขึ้นมาก่อนนะวิธีคิดวิธีขึ้นมาที่จะไปกระทำมันคือตัวไม่เที่ยงเลยตัวแรกเลย แต่ไปสร้างมายาจิตเงาของจิตขึ้นมาอีก นึกออกไหม ให้เกิดความไม่เที่ยงให้เอาความไม่เที่ยงไปเข้าใจความไม่เที่ยง ให้เอาความคิดไปเข้าใจความคิด นะฮะ ให้เอาความรู้ไปเข้าใจความรู้ผมจึงใช้คำว่าคิดซ้อนคิดรู้ซ้อนรู้หลงซ้อนหลงแล้วก็มีคนก๊อปปี้ผมมากเลยนะไอ้เรื่องตรงนี้ ตราบใดที่มึงคิดว่ามึงเข้าใจนั่นมึงมีความคิดอีกชนิดหนึ่งที่มันเป็นมิจฉาอยู่ที่เป็นอัตตาอยู่ไปเข้าใจในความคิดชนิดนี้ แล้วต่อให้มึงดักมาเกิดความคิดที่มาเข้าใจความคิดที่จะไปเข้าใจความคิดมึงก็จะเกิดตัวอัตตาตัวใหม่ขึ้นมาซ้อนอยู่ตลอดมึงไม่มีวันจบไง มึงตัวแรกสมมุติตัวแรก ถูกไหม มีความคิดตัวนี้ไปเข้าใจตัวนี้ใช่ไหม แล้วนี่ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วเป็นมึงละแล้วมึงก็ ถ้าพูดอย่างนี้มึงมีตัวใหม่ไปเข้าใจอีกตัวก็มีมึงอีกแล้วมึงมาเข้าใจมึงอีกมึงมาเข้าใจมึงอีก เห็นไหม เนี่ยมันจะซ้อนอยู่ตลอด มึงมาเข้าใจตัวเนี้ยมึงอีก ไปกี่ตลบแล้วเนี่ย พอมึงมาเข้าเอาตัวนี้ก็ยังเป็นอีกมึงก็ตัวนี้ก็เข้ามาซ้อนอีก พอรู้ว่าเอาตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวนี้ก็ยังมาซ้อนอีก เอาถ้าอย่างนั้นพูดอะไรไม่ได้ตัวนี้ก็ขึ้นมาซ้อนอีก เห็นไหม ถ้าบอกว่า นิ่งเงียบ ถ้าอย่างนั้นก็นิ่งเงียบตัวนี้ก็ขึ้นมาซ้อนอีก ถูกไหมจนกว่ามึงจะสว่าง มึงไล่ตามเงาจิตไม่ทันหรอก มึงตามหลังอวิชชาก้าวหนึ่ง จะบอกให้
ที่อาจารย์
ไอ้ตัวแรกเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ตัวแรกปรากฏแล้วใช่ไหมมีตัวรู้เข้ามาเข้าใจใช่ไหมตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ ถูกไหม ตัวนี้ปฏิเสธตัวนี้คิดว่าตัวนี้ใช่ มันก็เกิดพอบอกว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวนี้มันซ้อนขึ้นมาอีก แล้วตัวนี้ก็ยังไม่ใช่อีกตัวนี้ก็ซ้อนขึ้นมาอีกเพื่อจะหาอีกตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวนี้ซ้อนมันซ้อนอยู่ตลอด แล้วจะออกไปเห็นประกายไฟไม่มีทาง ยังไงต่อ
นี่แหละครับ วงจรหนึ่งวงจรปฏิจจสมุปบาทที่คุณต้องท่องกันอ่ะคุณเห็นไหมที่อาจารย์แสดงทำอ่ะแล้วก็ อจินไตยสองตัวนะคุณเห็นไหม เนี่ยย้อนกลับไปดูที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะ คุณจะเห็นวงจรปฏิจจสมุปบาทสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็อจินไตยที่มันไม่สิ้นสุดนี่
แล้วจะบอก
ย้อนกลับไปดู
เดี๋ยว
<laughs> ผมเห็น
โอเค